สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาพบกับแม่หมูคิทเช่นกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้แม่หมูคิทเช่น มีเมนูหลนปลาเค็มมานำเสนอนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่า เมนูนี้ใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างนะครับรวมถึงวิธีทำเป็นอย่างไร เมนูหลนนี้นะครับส่วนประกอบหลักเราก็จะต้องมีกะทิครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกหอมแดงตะไคร้ข่าต่างๆเป็นอาหาร ที่ต้องรับประทานคู่กับผักหลากหลายชนิดนะครับ เพื่อนๆก็คงจะคุ้นกันดีกับเมนูอย่างเช่นหลนปลาร้านะครับ หลนปู หรือว่าเนื้อก็เอามาทำเป็นหลนได้นะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ คุ้นเคยกันดีนะครับ กับเมนูอาหารไทยเมนูนี้ เดี๋ยวไปชม หน้าตานะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วัตถุดิบนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มีตะไคร้ซอยครับ หมูสับ หอมแดงซอย พริกหยวกพริกชี้ฟ้าแดง ปลาเค็มพระเอกหลักนะครับของเมนูนี้ ใบมะกรูดครับ กะทิครับ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว ผงนัวผงปรุงรส น้ำปลา ไปเดินตลาดหาวัตถุดิบกันเลยนะครับ ถ่ายปลาเค็มมาเป็นปลาอินทรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีติดครัวอยู่แล้วก็นำมาใช้เป็นส่วนประกอบหลักของ เมนูหลนปลาเค็มกันได้เลย
เออเอาไปกินไก่นี่ดีกว่า
ได้ปลามาแล้วนะครับก็ มาหาวัตถุดิบที่เป็นประเภทผักนะครับ นี่พอดีได้ขิงอ่อนมาด้วย ผักที่เราก็นำใช้ทั้งเป็นส่วนประกอบในเมนูหลนปลาเค็มของเรานะครับแล้วก็ นำมาทานเป็น เครื่องเคียงด้วย แวะแข็งแวะเขียงหมูหน่อยนะครับ ซื้อหมูมา ได้มาแล้วก็มา เริ่มต้นในการหั่นปลาเค็มนะครับ ไม่ใช้ทอดนะครับแม่หมูใช้วิธีนำไปอบด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ซอยข่าครับ ตามด้วยตะไคร้ รากผักชีครับ นะครับหน้าตาของวัตถุดิบที่จะทำให้ หลนของเรานั้นมีความเข้มข้นขึ้นนำไปปั่นครับ อันนี้เราก็มาซอยตะไคร้เพิ่มนะครับ ตามด้วยหั่นพริกหยวกแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง อันนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับ ใส่ไปใน เมนูหลนนะครับ ซอยหอมแดงครับ สับหมูครับ เตรียมไว้สำหรับเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของเมนูหลนปลาเค็มของเรา หน้าตาของวัตถุดิบนะครับ ทั้งหมดที่เราใช้ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นกันในคลิปนี้ของแม่หมูเลยนะครับ วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะครับ ในการจัดเตรียมเนี่ย แต่ขั้นตอนการทำนั้นไม่ยุ่งยาก รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะก็ตรงที่ช่วงเวลาที่เราต้องจัดเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะใช้ทำ เมนูหลนปลาเค็มของเราในวันนี้นะครับ ไปเริ่มต้นทำกันเลยครับ ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่กะทิลงไป จากนั้นก็ตามด้วยนำเนื้อหมูสับนะครับ ที่เราสับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป ต่อด้วยหอมแดงซอยครับ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องนะครับที่เราปั่นเอาไว้ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นนะครับให้กับ เมนูหลนของเรา จากนั้นก็เป็นตะไคร้ซอยครับ คลุกเคล้านะครับให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากัน ตามด้วยพระเอกของเรานะครับก็คือเนื้อปลาเค็มนั่นเอง ปลาเค็มนี่แนะนำว่าต้องเลือกที่ดีๆเลยนะครับ เพราะจะได้ความหอมรับประทานแล้ว อร่อย ปรุงรสกันนะครับ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ค่อยๆใส่นะครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ย ใส่มากเกินไปเดี๋ยวจะเปรี้ยวแล้วแก้ยากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชิม ว่าเปรี้ยวพอหรือยัง ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอเราก็ ใส่เพิ่มไปได้ มาชิมรสชาติกันเลยครับ ชิมเสร็จแล้วยังขาดความเค็มนะครับ แม่หมูก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม เช่นเดียวกันกับขาดรสเปรี้ยวก็ใส่ มะขามเปียกไปอีกนิดนึงนะครับ ขยำใบมะกรูดใส่ลงไปครับ การขยำนี่แม่หมูก็ บอกกันตลอดนะครับว่าจะทำให้เราได้ น้ำมันหอมระเหยจาก ใบมะกรูดเนี่ย ให้เขาทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ไม่ว่าเราจะทำเมนูไหนก็ตามเนี่ยจะได้ความหอมของใบมะกรูดมากกว่าที่เรา จับเขาใส่ลงไปโดยที่เราไม่ได้ขยำ เมื่อสักครู่นี้แม่หมูก็ใส่เอาพริกหยวกนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงลงไป นะครับหน้าตาเสร็จพร้อมที่รับประทานแล้ว หลังจากนั้นมาเตรียมในส่วนของผักนะครับที่เราจะทำเป็นเครื่องเคียง น้ำเดือดเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง เริ่มต้นด้วยลูกดอกแคนะครับวันนี้แม่หมูจัดดอกแคมา แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบทานผักประเภทไหนก็ เลือกกันมาได้ ต่อด้วยกระเจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบนี้ก็ทานดีมีประโยชน์นะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผักที่เห็นใน จานที่แม่หมูถาดที่แม่หมูจัดไว้นั้นก็มีขมิ้นนะครับ มีมะเขือพวงมีมะเขือ มีดอกแคมีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีขิงอ่อนนะครับ ตักใส่จานนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟ เมนูอร่อยๆขึ้นโต๊ะอาหารรับรองเลยนะครับว่าจะทานเล่นก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับสักจานหนึ่งรับรองเลยว่า เพื่อนๆจะติดใจอย่างแน่นอนก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมูนะครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปเก่าๆของแม่หมูคิทเช่นด้วยครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ